ลึงเมื่อมาถึงบางกอกแน่สวย
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งคิดว่าเฮ้ยหนูนี่พี่ทีเชื่อว่าหนูไปงานมาล่าสุดหนูเห็นหนูทำอะไรแบบระหว่างที่เห็นเขากระโดดตบไง
ครับอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วหนูเห็นไม่ได้หนูขำเพราะฉะนั้นหนูเห็นพี่ทีเต้นไม่ได้
อ่า อ๋อ
หนึ่งสองสาม ตกตะลึงเมื่อมาถึงบางกอกแน่สวยไม่ยอมบอกกันก็รู้ไงต้นตาต้นยาวบนถนนคุณซาเฮ้ยก็วัวควายที่เดินเป็นฝูงในทุ่งนาพอแล้ว
เอาอีกนะ
โอ้ย
เออ ไม่เตรียมกันก่อนเลยซอน
เรียลลิตี้
อุตส่าห์จะคีปลุกหน่อยเล่นเป็นโนเปียโนมาแตกหมดตอนนี้
โอ้ย
พี่ว่าเราร้องเพลงต่อไปเถอะซอน
เฮ้ยพี่ที
ดีไหมครับ
พี่ที
อะไรครับ
กินหายแล้ว
อะไรนะ
กินหายแล้ว
กินหายแล้ว แหม
โอ้จริงรบกวน
จนถึงป่านนี้ผมยังไม่รู้เลยน้องเขาเหม็นกลิ่นอะไร
นี่ไงมันหายไปแล้วล่ะ ต่อไป
อ๋อต่อไปเป็นเพลงมันๆแล้ว
ใช่อุ้ยแต่เดี๋ยว
อ่า ครับ
เราต้องพักเบรกเวทีแป๊บนึงนะคะแต่ทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเพราะว่าเราจะไปเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ
ใช่ครับผมตอนนี้เรามี VTR ความทรงจำดีๆให้ทุกคนดูนะฮะ
ค่ะ
VTR ก็ คอยจับตาดูให้ดี ไม่มีอะไรหรอกมันนานแค่นั้นเองนะครับอย่าเพิ่งเหงากันก่อน่ดูระหว่างนั้นพวกเราจะไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้ากันนะครับผม
ใช ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาสนุกกัน
ค่ะ
ครับผม